คณะกรรมการผู้ตัดสิน
แนะนำตัวผู้เล่นของมหาวิทยาลัยธนบุรีกันหน่อยค่ะ
ร้อยตรีวรโท
หมายเลข 3 นะคะรัศมีทองโสดค่ะ
กรรมการประจำสนาม อาจารย์กฤษดา
พี่ไอ หมายเลข 23 นะคะ
ผู้ตัดสินอาจารย์ธีรพงษ์แสงทอง
จิรชยาประวิโนค่ะหมายเลข
ผู้ตัดสินอาจารย์สมัคร
25 นะคะสุวิชาดาบุญมากค่ะ
ลายแท้
หมายเลข 6 ค่ะ
ผู้ตัดสินประจำสนาม
ดุษฎีดีสมค่ะ โบ
อาจารย์
และหมายเลข 27 ค่ะ
ผู้ตัดสินประจำ
ศศิภาชนะภัยนะคะ
อาจารย์
แบม
ขอให้นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
แนะนำตัวผู้เล่นของมหาวิทยาลัยธนบุรีกันหน่อยค่ะ หมายเลข 3 นะคะ รัศมีทองโสดค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ตอนนี้ที่กำลังรับชมดูอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมใดหรือว่าเชียร์ทีมไหนสามารถคอมเมนต์ผ่านไลน์นี้ได้นะคะ พูดคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินยินดีตอบและคุยด้วยนะคะ
ต้อนรับนะครับผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทั้งสี่ทีมลงสู่สนาม
ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ และในเซตนี้ค่ะ พี่ไอ พี่จ๋า และพี่ฟ้านะคะ ลงก่อน เริ่มต้นที่ 0-0 ค่ะ เชียงใหม่เสิร์ฟก่อนลูกนี้เสิร์ฟดีไหม ยังแก้ไขได้หรือเปล่า ลูกนี้ข้ามไปแล้วค่ะ กรรมการไม่ได้บอกว่าเป็นลูกอ้อมนะคะ ชงล้นข้ามมา ลูกนี้เปิดหนึ่ง ชงแล้วเตะออกค่ะ ลูกนี้ เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะ
ในสนามที่ 1 รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยวงศ์วชิรกุล หมายเลข 4 นภนันท์ จันดิน หมายเลข 1 ธีรศักดิ์บุญเนตร
1-0 ค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามตาข่ายค่ะ
หมายเลข 2 ธีรพล สุภานันท์ ผู้จัดการทีมอาจารย์รักพงษ์ขันทวิถี ผู้สอนอาจารย์ประยุทธ์ ลาล่อ
Hello Malaysia watching Mantap
รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏ
โอ้เหรอ
หมายเลข 4 เนรวิทย์อัง
Thank you ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1เท่าค่ะ
หมายเลข
มหาวิทยาลัยราชภัฏเสิร์ฟไม่ข้ามนะคะ
ธนาพร วงศา หมายเลข 8 ประพลสอนเต็ม ผู้เล่นสำรองหมายเลข 10 จิรายุบุญ
สกอร์ตอนนี้2-1 ค่ะ
หมายเลข 9 อานันต์
มาชมเกมเสิร์ฟของสุวิชาดาลูกนี้ข้ามไปแล้วค่ะ
ผู้จัดการทีม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สามาสอน
ลูกนี้ชงเตะข้ามมา
ผู้สอนดร.
นี้เตะเบาไปหน่อยนะคะ
จตุรงค์
ไม่ข้ามตาข่าย
ผู้สอนอาจารย์ธนูบุญตอ คณะกรรมการร่วมตัดสิน
มาชมเกมเสิร์ฟของหมายเลข 11 ค่ะของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
หัวหน้าผู้ตัดสินร้อยตรีสอน ผู้ควบคุมการแข่งขันอาจารย์วินิจมั่นหา
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามตาข่ายนะคะ
ผู้ตัดสินอาจารย์ รุ่งโรจน์ไกรวงศ์ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์ประกรณ์สุขสิน ผู้ตัดสินลำดับที่ 1ว่าที่ร้อยตรี
ท่านใดที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์บอกแอดมินได้นะคะ
ยอดไพศรี
เชียร์ทีมไหน
สองผู้จัดการทั้งสองทีม
ลูกนี้เสิร์ฟข้ามไปเปิดซ้ายสวยๆค่ะ แล้วชงเองนะคะ
ที่ 2
เตะไม่ข้ามตาข่าย
รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ หมายเลข 2 ผู้ติพงษ์คำทองสุข
ตอนนี้สกอร์ของมหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะขึ้นนำอยู่ที่ 5-1 นะคะ
หมายเลข 1 ปิยะรัตนา หมายเลข 8 ชลวิทย์จาริยะปริยา
เกมเสิร์ฟของหมายเลข
ผู้เล่นสำรองหมายเลข
11 ค่ะ
2 ไกรสิทธิ์ไก่ยา
เลือกเสิร์ฟไปที่
หมายเลข 11 ณรงค์ศักดิ์ศรีลาคำผู้จัดการทีมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงศักดิ์ขจรปัญญาไพศาล
ติดตาข่ายเหมือนเดิมนะคะ
ผู้สอนอาจารย์ณรงค์อุไรโก
สกอร์ 6-1 ค่ะ
สอนอาจารย์
ลูกนี้เสิร์ฟยอดข้ามไปสวยๆเลยค่ะ
ทักษิณ
เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยธนบุรีนะคะ
ธนพันธ์เมืองคงกา หมายเลข 7 ชาวชอนคงดี หมายเลข3จักรินทร์สิงหาว ผู้เล่นสำรองหมายเลข 3 ธนกรทอง
สกอร์ 1-7 ค่ะมหาวิทยาลัยธนบุรียังขึ้นนำอยู่ค่ะ
หมายเลข 4 นพล
และลูกนี้ก็ เสิร์ฟไม่ข้ามนะคะ
ผู้จัดการทีม
ทีม มหาวิทยาลัยธนวัฒน์
ต้องพักเกมกันสักครู่นะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขอเวลานอกค่ะ
อาจารย์นาถ ศรี ค่ะ ผู้สอนอาจารย์สุรเดช
เผื่อท่านใดที่รับชมดูอยู่นะคะ
นวศรีมาริกา คณะกรรมการผู้ตัดสิน
มารับชมและเชียร์ติดขอบสนามนะคะ
อาจารย์ผู้ตัดสินร้อยตรีทอง
ได้ที่
ผู้
มหาลัย
ร้อยตรี
เชียงใหม่นะคะวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ยา ผู้ตัดสินอาจารย์ธนากร ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์ปริยาแดงขาว ผู้ตัดสินสมัครเล่นอาจารย์ภูมินทร์พันธุ และอาจารย์ชัยวิทย์ทองแก้ว ขอให้นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือ
นอกจากสนามเรานะคะ ที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ด้านข้างนะคะ อีก2สนามก็เป็น ทีมเดี่ยวค่ะ ทีมเดี่ยวชายนะคะ กำลังทำการแข่งขันกันอยู่เช่นกันค่ะ
1 0
มันทุกสนามนะคะ ค่ะกลับมารับชมกันต่อค่ะสำหรับเซตที่1สกอร์ตอนนี้ขึ้นนำอยู่ที่ 8-1ค่ะ
8-1
ที่ลูกนี้เสิร์ฟข้ามไปหน้าซ้ายอ่ะแก้ไขข้ามมาไหม
ธนบุรีได้แต้ม
ลูกนี้เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยธนบุรีนะคะ
หมายเลข12 1-9
1-9ค่ะ เสิร์ฟไม่ข้ามตาข่ายค่ะลูกนี
ธนบุรีได้แต้ม้
โอ้
ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่ 1 และนะครับนักกีฬาเสิร์ฟไปหมายเลขมหาวิทยาลัยธนบุรีได้แต้ม
อาจจะเป็นที่ลูกโยนกันหรือเปล่านะคะเพราะว่า เสิร์ฟติดเน็ตต่อเนื่องค่อนข้างหลายลูกแล้วค่ะ
10-1
เกมเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟหยอดโอ้โห
ขอบคุณครับ ธนบุรีได้แต้ม
ติดหัวเน็ตนะคะ
1
ลูกนี้
0
หมายเลข 25 ค่ะ
0 1
เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
2 10
มาชมเกมเสิร์ฟลูกนี้กันค่ะ
0 ได้แต้ม
เจ้าตัวเสิร์ฟข้ามมาแล้วลูกนี้ พี่จ๋าเปิดแล้วชงที่หัวเสาขวาแล้วเตะลูกนี้สวยๆไม่มีบล็อกค่ะ
ธนบุรีได้แต้ม
โอ้
1 0 0 1
จังหวะสวยๆนะคะ 11-2 ค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟไปที่เข่าซ้ายนะคะ
เรียนแต้ม
ทำแต้มให้กับมหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะ และตอนนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยธนบุรีเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่ะ หมายเลข 27 ลงมานะคะ แบม
3
และเปลี่ยนหมายเลข
0
3 ค่ะ
เสิร์ฟได้แต้ม2-12
ตอนนี้สกอร์นะคะ 2-12 ค่ะ เสิร์ฟข้ามมาแล้วลูกนี้เปิดขวาออกไปค่ะโอ้
เปลี่ยนแต้ม
เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ลูกนี้เสิร์ฟเป็นแต้มนะคะ
1-3 12-3
แบมโยนมาลูกนี้เสิร์ฟยอดข้ามไปสวยๆค่ะจังหวะ
เปลี่ยนแต้ม เปลี่ยนแต้ม
โอ้ เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยธนบุรีนะคะ ตอนนี้ขึ้นนำอยู่ที่ 13-3 ค่ะ มาชมเกมเสิร์ฟของหมายเลข
3-1
11 กันนะคะ เช่นเคยลูกนี้พลิกเน็ตมาค่ะ
เปลี่ยนแต้ม
เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
4 แต้ม ไปที่
สกอร์เรายังคง
13-4
ขึ้นนำอยู่ค่ะตอนนี้ 13-4 ลูกนี้ไปหน้าซ้ายค่ะ
1-4 เปลี่ยนแต้ม เวลา11ได้แต้ม
เป็นแต้มดีนะคะของมหาวิทยาลัยธนบุรี
ข้างบนได้เลย
อีกแต้มเดียวเกมค่ะ
4-4
เกมเสิร์ฟของหมายเลข 11 ลูกนี้มาที่หน้าขวาค่ะหมายเลข 27 เปิดชงแล้วเตะลูกนี้ไม่มีบล็อกนะคะโอ้
5 1 เปลี่ยนแต้ม 15 ที
ทำแต้มเกมค่ะสำหรับแบมหมายเลข 27 นะคะ
เดี๋ยวได้ แต้ม
และในเซตที่ 1 ค่ะ มหาวิทยาลัยธนบุรีเอาชนะด้วยสกอร์ 15-4 นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ และมารับชมกันต่อในเซตที่ 2 นะคะ
เบอร์ซิตี้2 5 4
สวัสดี 31 ท่านนะคะที่รับชมดูอยู่ตอนนี้นะ
เสิร์ฟได้
เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกๆคนด้วยนะคะ กดไลค์กดใจกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ
เปลี่ยนได้แต้ม
พูดคุยกันได้นะ
6 2
ที่กำลังดูอยู่นะคะ38ท่านตอนนี้แอดมินสวัสดียามเย็นด้วยนะคะ
สิริแต้ม แต้ม
มีท่านใด
หยุด ผู้เล่นสีดำได้ที่ครับ
ภูมิลำเนาใกล้
ผู้เล่นสีดำที่
แถวจังหวัดเชียงใหม่ไหมคะแวะกันมาดูได้นะคะมาเชียร์และเป็นกำลังใจให้
นั่งเก้าอี้ครับ
หลายๆทีมกันได้นะคะ
เวลา 2 7
บรรยากาศ รอบสนามการแข่งขันค่ะบรรยากาศดีมากๆนะคะ
ได้ 7 3
มาชมเกมกันต่อค่ะเชียงใหม่หนาวไหมครับหนาวค่ะอันนี้บอกได้เลยว่า โห
สิริแต้ม
คือนอนไม่เปิดแอร์เลยค่ะจริงๆพัดลมก็ไม่เปิดนะคะ คือเป็นแอร์ธรรมชาติค่ะหนาวมาก ค่ะกลับมาชมกันต่อค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟยอดข้ามมาลูกแรกค่ะ
3
โอ้ เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยธนบุรีนะคะ
สิริแต้ม หยุดครับนักกีฬาสองทีมสยามสุขภาพวิทยา ทีมกาฬสินธุ์ขอเวลานอก
เสิร์ฟลูกนี้ข้ามไปหน้าซ้ายค่ะพี่ฟ้าเปิดเข่าสวยๆแล้วทำลูกนี้
แต้ม
เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะแบม ขึ้นเตะสวยๆค่ะ
2-0
2-0ค่ะ เลือกเสิร์ฟมาลูกนี้ช่องขวานะคะ สวยๆค่ะลูกนี้
หมดเวลาประจำที่ครับทีมกาฬสินธุ์ขอเรียกประจำที่
สกอร์ยังคงนำอยู่ค่ะ 3-0ลูกนี้เสิร์ฟไปโอ้โห เป็นแต้มดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะลูกนี้เสิร์ฟไปที่เข่าขวาของหมายเลข27ค่ะแบม
9 3
อาจจะเปิดขึ้นค่ะแต่เข้าชงไม่ทันนะคะ
3
เสิร์ฟลูกนี้ข้ามมาหน้าซ้ายอีกแล้ว
สิริแต้ม 5
โดนศีรษะของหน้าชงหมายเลข10ค่ะ ลูกนี้ต้อง
1 4
สกอร์ 1-4 ค่ะมหาวิทยาลัยธนบุรียังขึ้นนำอยู่นะคะ
3 10
ลูกนี้ไปช่องขวาเปิดหลังเท้า แล้วขึ้นทำลูกนี้ไม่มีบล็อกก็จบแบมค่ะ <laughs> ลูกนี้ขึ้นทำสวยๆค่ะของจังหวะ
10 ได้
หมายเลข 27 นะคะ
5 1 11 3
5-1 ค่ะ ลูกนี้หยอดมาหน้าซ้ายค่ะ เป็นแต้มนะคะ
ได้10ได้แต้ม
สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้เป็นการแข่งขันในเซตที่
1 6
2 นะคะ
4
เสิร์ฟลูกนี้มาหน้าซ้ายค่ะ
11 12
พี่ฟ้าเปิดด้วยเข่าแล้วชงหัวเสาซ้ายลูกนี้เตะซันแบ็คข้ามมาค่ะ โอ้ แบมบอกว่าไม่มีบล็อกก็จบแบมนะคะ
10ได้แต้ม
ตอนนี้สกอร์นำอยู่ที่ 7-1 ค่ะ เสิร์ฟมาหน้าขวาลูกนี้สวยๆค่ะ
12
หมายเลข 25
4 ได้10ได้แต้ม
1-8 ค่ะ
1 8
มหาวิทยาลัยธนบุรียังนำอยู่นะคะ เสิร์ฟข้ามไปแล้วลูกนี้เปิดด้วยขวาสวยๆ ลูกนี้
12 ได้
แบมบอกว่ารับจบเอง จังหวะขึ้นทำสวยๆนะคะ ของหมายเลข 27 ค่ะ
ได้10ได้แต้ม9 1
พัทยาอากาศดีครับ เช่นเดียวกับเชียงใหม่เช่นกันนะคะอ้าว
12 6
ลูกนี้โดนสวนค่ะ เสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายค่ะ และหมายเลข 10 นะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ได้10 ได้แต้ม
เปิดด้วยเข่าค่ะ แล้วเด้งกลับไปนะคะ ทำให้เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ตอนนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยธนบุรีได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะ ตำแหน่งแบ็คค่ะ เปลี่ยนหมายเลข 6 ลงมาค่ะ ดุษฎีดีสมค่ะ
7 2 9
เสิร์ฟลูกนี้ข้ามไปเปิดด้วยซ้าย ชง ขึ้นทำลูกนี้ แบมรับจบอีกแล้วค่ะ
7 12
รับจบกี่แต้มแล้วคะเนี่ย <laughs> ไม่มีบล็อกก็จบแบมค่ะ มีฉายานะคะ สำหรับหมายเลข 27
4 10 2
เกมเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามตาข่ายค่ะ
สยามแต้ม
เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
13-7
สกอร์3-10ค่ะ
30
เกมเสิร์ฟของหมายเลข11ลูกนี้ไปไหนซ้ายเลย
แต้ม
โอ้เป็นแต้มดีนะคะลูกนี้ ของ
14
สกอร์10-4ค่ะ เสิร์ฟลูกนี้พลิกตาข่ายหน้าซ้ายนะคะ
8 13
เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะ
4 11 11ได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามตาข่ายค่ะ
ธนบุรีได้แต้ม ดี ดีแต้มเปลี่ยนเกม
สกอร์ของมหาวิทยาลัยธนบุรีขึ้นนำ12-4แล้วนะคะ
12 14-8
มาชมเกมเสิร์ฟของหมายเลข6ค่ะ ลูกนี้ไม่ข้ามตาข่ายค่ะ
แดง ไปสุดได้แต้ม 5 12 9 14
มารับชมกันต่อค่ะ5โอ้ยลูกนี้ค่ะ
เสมอแต้ม
อาจจะ แอดมินคิดว่าเป็นลูกออกนะคะแต่ว่าเจ้าตัวอาจจะหลบไม่ทันนะคะเลยใช้มือค่ะ
สุดได้แต้ม 15-9เกมนักกีฬาสามารถเสิร์ฟครับ เปลี่ยนแดน
เป็นแต้มของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
12
ลูกนี้ข้ามมาที่หน้าซ้ายช่องซ้ายสวยๆค่ะ
ธนบุรีแต้ม
ขึ้นมานำอยู่ที่13-6ค่ะ
ผลการแข่งขันในเซตที่1มหาวิทยาลัยราชภัฏชนะด้วยคะแนน 15-9 นักกีฬาพัก
โบวี่โหดโหดหน่อย
6-13
6-13 ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามค่ะ
ธนบุรีแต้ม แต้มเปลี่ยนเกม 14-6
เสิร์ฟลูกนี้มาหน้าซ้ายค่ะ
ธนบุรีแต้ม
เป็นแต้มอีกแล้วนะคะ
5-6เกม
โอ
นะครับ
้
เกม
และสำหรับในเซตที่ 2 นะคะ
การแข่งขันที่ 2 คู่รอง สนาม
มหาวิทยาลัยธนบุรีเอาชนะด้วยคะแนน 15-6 ค่ะ สรุปผลการแข่งขันนะคะ มหาวิทยาลัยธนบุรีก็สามารถเอาชนะด้วย
ผลการแข่งขันในเซตที่2มหาวิทยาลัยธนบุรีชนะด้วยคะแนน 15-6 สรุปผลการแข่งขันม.ธนบุรีชนะ2-0
สกอร์ 2-0 เซตค่ะ
ยังทีเสมอครับ
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมตั้งแต่เริ่มการแข่งขันและ จบการแข่งขันนะคะขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านเลยนะคะ แข่งที่สนามไหนครับ แข่งที่ สนามกีฬาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
หมดเวลาครับ กลับมาต่อการแข่งขันในเซตที่2 มหาลัยวิทยาลัยเสิร์ฟลงสนามครับ
ใกล้ๆกับสนามฟุตบอลของ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
สองทีมพร้อม
และสำหรับ
เริ่ม
สนามการแข่งขันของประเภททีมเดี่ยวหญิงนะคะก็จะแข่งสนามที่3และ4ค่ะส่วนประเภททีมเดี่ยวชายก็จะแข่ง
0 0
สนามที่1และสนามที่2ค่ะ มา ชมกันได้นะคะมาเป็นกำลังใจให้นักกีฬาที่กำลังแข่งขันหลายๆทีมได้ค่ะ และสำหรับไลฟ์นี้นะคะ แอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ
0
แล้วพบกันใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะกี่โมงนะ